สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องตะลอนบินนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนกแก้วนะครับขาหักเราจะมีวิธีการนะครับรักษาอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ เคสนี้นะครับก็เป็นนกแก้วมาคอนะครับซึ่งนะครับมาจากการที่ใส่ห่วง S นั่นเองนะครับห่วง S รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็คือห่วง S เนี่ยปัญหาของมันเลยนะครับก็คือมันจะมีร่องนะครับ สองร่องนะครับที่มันก็คือลวด ที่แข็งนะครับแล้วเอามางอนะครับเป็นรูปตัว S นะครับเราใช้ในการที่ล่ามโซ่นกนะครับ หรือว่าใช้ในการผูกเชือกนกให้ติดอยู่กับคอนนะครับ ซึ่งเคสนี้นะครับมาคอก็ชื่อเจ้าปีเตอร์นะครับซึ่งปีเตอร์เนี่ยอยู่กับลักกี้นะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วทีนี้ก็อยู่กรงเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ห่วง S ทีนี้ เมื่อห่วง S นะครับมันไปเกี่ยวนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูที่ภาพนะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับตอนเราใส่นะครับมันอาจจะสนิทแต่สักพักพอนกมันไป เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นมันก็จะง้างออกมานะครับทีนี้ไอ้รอยง้างนั้นมันไปเกี่ยวกับซี่กรงนะครับทีนี้พอปีเตอร์มันติดกับซี่กรงแล้วนะครับก็ลักกี้เนี่ยก็ไปกัดไปแย่ไปเล่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปีเตอร์ก็พยายามหนีตกใจนะครับดึงจนขาตัวเองหักนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับของเจ้าปีเตอร์นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่ากระดูกขาท่อนบนนะครับซึ่งมันหักออกจากกันเลยนะครับเป็นสองท่อนเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงแนวทางการรักษานะครับรูปแบบแรกนะครับจะเป็นการทำเฟือกอ่อนนะครับภายนอกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ รูปแบบนี้นะครับก็คือคุณหมอจะจัดขานะครับพยายามให้มันอยู่รูปทรงรูปร่างเหมือนเดิมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะใช้ผ้าก๊อซพันนะครับนี่ก็คือการเข้าเฟือกอ่อนนั่นเองนะครับกระดูกก็จะค่อยๆเชื่อมต่อกันเองนะครับก็จะมีแคลเซียมนะครับในส่วนช่องว่างนั้นมันก็จะพอกขึ้นมานะครับแล้วก็จะแข็งตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปซื้อนกนะครับเราก็พยายามลูบตรงที่ขาตรงที่ส่วนที่เป็นกระดูกนะครับถ้าหากว่ามันนูนขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตรงจุดนั้นของนกตัวนั้นอ่ะมันก็เคยหักมาก่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูในรูปแบบของการผ่าตัดนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นของเจ้าปีเตอร์นะครับซึ่งทีแรกเราไปเข้าเฟือกอ่อนมาใช่ไหมครับทีนี้ก็ เจ้าของต้องการความมั่นใจนะครับว่าให้เจ้าปีเตอร์หายเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะครับอยากให้ปีเตอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือจะต้องผ่าตัดนั่นเองนะครับ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยคุณหมอก็จะผ่าเสร็จแล้วก็ เราจะเห็นว่ากระดูกทีแรกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสองส่วนใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าเราใช้การเข้าเฝือกอ่อนเนี่ยมันก็จะ อาจจะไม่เข้าเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับซึ่งถ้าเราผ่าแล้วเราก็จะมองเห็นกระดูกถูกต้องไหมครับเสร็จแล้วคุณหมอก็จะเอากระดูกมาทาบให้มันเหมือนเดิมนะครับซึ่งพอหายแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดและข้อดีอย่างของการผ่านะครับก็คือกระดูกมันมีโอกาสติดกันนะครับมากกว่าแบบที่เราเข้าเฝือกอ่อนข้างนอกนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราเข้าเฝือกอ่อนเนี่ยนกมันอยู่ไม่นิ่งมั่งนกมันน้ำหนักเยอะมันซนบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้กระดูกต่อกันไม่ติดก็ได้นะครับแต่การผ่าตัดเนี่ยมันจะลดในจุดๆนั้นนะครับเพราะว่าเอากระดูกมาทาบกันเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะใช้นะครับคล้ายๆลวดนะครับพันบริเวณกระดูกนะครับก็คือรัดมันไว้นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะติดกันมากขึ้น และเมื่อนกหายแล้วนะครับเราก็จะมองไม่ออกนะครับว่านกตัวนี้เคยขาหักมานะครับ ส่วนบางตัวนะครับถ้าเราเข้าเฝือกอ่อนเนี่ยบางตัวเนี่ยพอหายมาแล้วเนี่ยกระดูกต่อติดก็จริงนะครับแต่เราจะเห็นเลยว่านกตัวนี้ขามันเป๋ขามันเอียงขาข้างหนึ่งยาวขาข้างหนึ่งสั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับส่วนอีกปัจจัยนะครับที่เราก็หนีไม่พ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องงบประมาณนะครับก็คือถ้าหากว่าเราเข้าเฝือกอ่อนก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเราผ่าตัดดามกระดูกนะครับแบบในภาพที่เอ็กซเรย์ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูห่วงขานะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปไว้ด้วยนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมันจะเหมือนห่วง S เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับมันก็เป็นห่วงปกติด้วยนะครับในการที่เราจะเขียน ห่วงขาเบอร์โทรต่างๆนะครับเขียนชื่อนกนะครับมันก็เขียนได้นะครับและมันก็ยังเป็นเหมือนห่วง S ได้ด้วยนะครับก็คือมันจะมีห่วงออกมานะครับให้เราไว้ล่ามนกให้อยู่กับคอนนะครับ สำหรับเจ้าปีเตอร์นะครับคุณหมอก็ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาการปลอดภัยดีนะครับเจ้าปีเตอร์ก็ฟื้นตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการผ่าตัดดามกระดูกแบบเจ้าปีเตอร์นะครับก็สามารถติดต่อคุณหมอได้เลยนะครับที่สองทะเลสัตวแพทย์หมอไก่นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจนะครับแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับทักหาคุณหมอได้เลยนะครับเพื่อขอคำแนะนำนะครับวิธีการรักษาต่อไปนั่นเอง